เหมือนกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะ คุณวิโรจน์พยายามจะตีความสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะเท่าที่นั้นอ่านในรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแต่สรุปให้ฟังนิดเดียวแล้วกันเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับกรณีของคุณชัยธวัฒน์กับก้าวไกลก็คือว่า สิ่งที่คุยกันในสภาเมื่อวานหรือสิ่งที่คุณเอกนัฏเป็นผู้เสนอยติด่วนเมื่อวานนี้เนี่ย ต้องการมาหารือกันว่าเราจะถวาย อารักขาความปลอดภัย ประมุขของประเทศผู้นำของประเทศต่างๆ พระมหากษัตริย์พระราชวงศ์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย แต่คำว่าประสิทธิภาพและความปลอดภัยในมุมของคุณวิโรจน์เนี่ยคุณวิโรจน์กลับมองว่าประสิทธิภาพในการถวายอารักขาความปลอดภัยอยู่ที่การกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ นี่คือการตีความของคุณวิโรจน์
อืม
ว่าถ้าคุณดูแลขบวนให้กระทบประชาชนน้อยที่สุด นี่ต่างหากคือ การถวายอารักขาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพและจะปลอดภัยกับพระองค์ท่าน ฉันจะ อ่านการอภิปรายของคุณ วิโรจน์ให้ฟังนะคะ คุณวิโรจน์เนี่ย บอกว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตระหนักอยู่ในใจตนเองเสมอคือพยายามทำให้กระบวนการอารักขามีประสิทธิภาพสูงที่สุด ส่งผลกับประชาชนให้น้อยที่สุด เพราะประชาชนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าคนที่ต้องไปทำงานไปหาหมอหรือคนที่มีเหตุเร่งด่วนต่างๆเขาก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ไม่อาจจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าขบวนเสด็จอยู่ข้างหน้าคุณปิดปากประชาชนไม่ให้พูดไม่ได้คุณจะบังคับให้ประชาชนไม่รู้สึกไม่ได้ดังนั้นการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่ดีที่สุดคือตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการอารักขาทางออกที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือการทบทวนพรบการถวายความปลอดภัยปี 2560 โดยเฉพาะมาตรา 5 โดยสภาแห่งนี้ควรจะเพิ่มเติมให้การปฏิบัติงานถวายความปลอดภัยคำนึงถึงประชาชนไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบที่มากเกินควรและมีการเตรียมแผนในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในกรณีที่จำเป็นจึงจะทำให้การถวายความปลอดภัยและการอารักขามีประสิทธิภาพสอดรับกับยุคสมัยไม่ส่งผลกับสถาบันค่ะ แล้วก็คุณวิโรจน์ยังบอกว่าเมื่อมีการรบกวนมาตรการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จำเป็นต้องสะท้อนความเห็นอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการเกลียดชังใดๆและยังเคารพในวิจารณญาณของผู้กระทำซึ่งอาจจะฟังบางส่วนหรือไม่ฟังเลยตนก็น้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนเรื่องของการใช้ความรุนแรงในการทำร้ายผู้อื่นโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องสถาบันทำร้ายผู้อื่นโดยอ้างว่าจงรักภักดีเป็นพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสถาบันที่สุดหากรัฐปล่อยให้คนกลุ่มนี้ที่นิยมความรุนแรงเหล่านี้ลอยนวลมีอำนาจบาตรใหญ่อ้างสถาบันไปทำร้ายคนยังไงก็ได้โดยที่กฎหมายไม่เคยเอาผิดได้ ระยะยาวมีแต่จะทำให้สถาบันเสื่อมเกียรติยศทำลายภาพลักษณ์คนที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและส่งผลในทางลบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนแล้วก็สถาบันและก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณวิโรจน์บอกว่าเลิกได้แล้วกับคำกล่าวหาเลื่อนลอยว่ามีคนนั้นคนนี้อยู่เบื้องหลังคำกล่าวหาแบบนี้เป็นการดูถูกประชาชนอย่างสิ้นเชิงทำไมไม่ตั้งคำถามกับกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงบ้างทำคนมากี่คนกฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้อย่างนี้ต่างหากที่มีผู้สงสัยว่ามีผู้มีอำนาจที่คอยให้ท้ายคนเหล่านี้กระทำความรุนแรงโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะแล้วก็คุณวิโรจน์ก็บอกว่า เรื่องนี้มันควรจะต้องเป็นประเด็นที่จะต้องมีการเปิดพื้นที่ในการ พูดคุยสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำให้เป็นรูปธรรมคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเกี่ยวกับสถาบันไม่ใช่แค่สภาแต่ต้องเป็นเวทีสาธารณะเพื่อให้พูดถึงด้วยเจตนาสุจริตอย่างมีวุฒิภาวะไม่มีการจับผิดหรือใช้กฎหมายกลั่นแกล้งกันค่ะและหากไม่มีพื้นที่ปลอดภัยและใช้ความรุนแรงยิ่งแช่งชักหักกระดูกสร้างความเกลียดชังผลักคนเห็นต่างเป็นศัตรูป้ายสีให้เขาเป็นภัยความมั่นคงการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ต่างๆที่พวกเราไม่สบายใจก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
คุณวิโรจน์บอกว่าการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆที่พวกเราไม่สบายใจเนี่ยรวมถึงการที่บอกว่า พวกเรา ใส่เสื้อสีม่วงกัน หรือ เปลี่ยนโปรไฟล์แสดงสัญลักษณ์ถึงความจงรักภักดีโดยใช้สัญลักษณ์ของสีม่วงเนี่ยคุณไม่สบายใจเหรอคุณก็พูดตรงๆมาเลยสินะวันนี้คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เขาแสดงออกกันแบบนี้ทำให้คุณไม่สบายใจหรือเปล่า กลายเป็นว่าเมื่อวาน สภาเนี่ยวัตถุประสงค์ในการที่ยื่นญัตติเนี่ย เขาจะมาพิจารณากันว่า จะทำอย่างไรให้การ ขบวนเสด็จมีความปลอดภัยมากขึ้นไม่เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวันที่4กันอีก พรรคก้าวไกล กลับดึงประเด็นนี้ไปอีกมุมหนึ่ง นะ เขาเฉลยบอกว่าวิธีที่จะให้ขบวนเสด็จปลอดภัยคืออย่าให้ประชาชนเดือดร้อน นะผมถามว่ามีประชาชนกี่คนเดือดร้อน นะยิ่งเหตุการณ์เมื่อวันนั้นเนี่ยวันที่4ก็เห็นชัดเจนนะภาพมันก็บ่งบอกชัดเจนว่า
31 วินาท
ไม่มีการปิดถนนแล้วเดี๋ยวนี้ขบวนเสด็จเนี่ยนะ
ี
ที่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีการปิดถนน นะครับ มีคนบอกว่า รถติดหน้าโรงเรียนตอนเช้าๆโรงเรียนดังๆเนี่ย นั่นน่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้ถนนมากกว่าอีกแต่คนก็เข้าใจได้ไง
คุณ ทุกวันนี้คุณติดไฟแดงแยกใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะใช่ไหม ปล่อยไฟแดงมันประมาณแบบ ไม่กี่คันแล้วก็ติดไฟแดงอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออเนี่ยเช้าๆนะ
คุณยังไม่บ่นขนาดนี้เลย
แต่ก่อนแยกลำสาลีใช่ไหมคุณนันทิยาอยู่แถวนั้นเขาเรียกอะไรลำสาหัสอะ
เรียกลำสาหัสเขาเรียกลำสาหัส
เออ ถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ยคุณก็ต้องด่าสิว่ามันจะซื้อรถทำไมกันนักหนาวะ ถูกไหมไอ้รถคันข้างหน้ามันจะออกไปไหนกันอะไรแบบเนี้ย คือทุกที่นะมันก็มีปัญหาเรื่องการจราจรหมดแหละ นะต่อให้ไม่มีขบวนเสด็จทำราวกับว่ารถจะไม่ติดอะ
อืม
แล้วไอ้การพูดคำว่าต้องมีพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะให้คุยเรื่องสถาบันเนี่ย อันนี้คือการพยายามลุกคืบ ผมบอกว่านี่คือการลุกคืบนี่ขนาดเรายังไม่เปิดอะไรนี่นะพวกนี้มันยังบิดเบือนในโซเชียลในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย รณรงค์กันวันนี้เราเรื่องสีม่วง ก็มีไอ้พวก ที่ มีความคิดอีกแบบนึงเนี่ยนะ ก็เอาเรื่องนี้ไปล้อเลียนแม้แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะ คนหนึ่งเนี่ย ก็โพสต์ เรื่องสีม่วงแต่โพสต์ในมุมอีกแบบหนึ่ง ผมต้องคำถามว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเดี๋ยวนี้ มีชุมนุมไปด้วย คนพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย นะ แล้วก็ไม่เคยเห็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยทำอะไรได้นอกจากอ้างว่ามันเป็นเสรีภาพทางวิชาการ นะ ขณะที่โอ้ใครต่อใครเขาสีม่วงกันหมดเลยอาจารย์ธรรมศาสตร์คนหนึ่งนะมาแขวะเรื่องสีม่วงอะไรแบบเนี้ย นะ
แต่นี่ก็คือเสรีภาพของประชาชนไม่ใช่เหรอคะ ฉันจะใส่เสื้อสีอะไรฉันจะบอกรักใคร
อืม
มันก็เป็นเสรีภาพของเราแล้วมันไปหนักหัวใครอะถามหน่อยมันหนักหัวใครฉันจะบอกรักใครฉันจะใส่เสื้อสีอะไรวันนี้อยากจะใส่เสื้อสีม่วงพรุ่งนี้อยากใส่เสื้อสีเหลือง
คุณกังวลอะไร เออ
มะรืนอยากจะใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วยังไงอะ ทำไมต้องมาแขวะอะ
อืม
ทนไม่ได้เหรอคะ
คืออย่างที่บอกว่าคนพวกนี้คิดว่าอยู่ๆเนี่ยนะ
ทนไม่ คะ
ผมถามว่าทำไมที่ผ่านมาก่อนมีพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่มีใครคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มีปัญหา เกี่ยวกับขบวนเสด็จเพราะเขาไม่ได้เสด็จกันทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่เสด็จ24ชั่วโมงไม่ใช่เสด็จ7วัน เออ ก็เป็นบางจุดบางจุดเท่านั้นเองอะนะ เวลาตอนเลือกตั้งนะจะบอกให้นะตอนเลือกตั้งเนี่ยพวกคุณมีรถไอ้รถแห่หาเสียงกันเนี่ย นั่นก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนเผลอๆมากกว่าอีกอะทำให้คนเขาโอเคไม่เป็นไรหรอกเลือกตั้งนะนานๆทีหนึ่งก็ฟังกันได้ เหมือนเวลาเราพูดถึงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยนะ มีการจุดประทงประทัดอะไรกันอย่างเงี้ยถามว่าคนที่ไม่ได้เล่นประทัดบางคนเขาก็บอกเขาเดือดร้อนเนี่ยหมาเหมอเขาวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปหมดเลยแต่คนอีกส่วนหนึ่งก็บอกเอาน่าเขาไม่ได้จุดทุกวัน นะ ก็สังคมก็ยังอะลุ่มอล่วยเรื่องแบบนี้ได้เลย
ทำไมเข้าใจได้ล่ะ ทำไมคุณยังเข้าใจกับเรื่องแบบนี้ได้
เออ
แล้วทำไมกับเรื่องลักษณะอย่างเงี้ยถึง เข้าใจไม่ได้
คือมันมีธงไงมันมีธงอยู่แล้วไง เพียงแต่ว่าหาเงื่อนไข หาสถานการณ์แล้วลากเข้าไปในเรื่องแบบนี้ต้องคุยนะต้องคุยเรื่องสถาบันกันได้อย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นนะเออก็คุณดูดิคุณคุยอย่างปิยบุตรจะไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่ว่าคุยไม่ได้นะคะ พื้นที่เรื่องของ เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เขาก็คุยกันมาตลอดนะ
ฮะ
วงวิชาการมีการพูดคุยเรื่องนี้กันมาตลอด แล้วก็ไม่เห็นติดคุกนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่คุยกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่พูดได้ แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายเท่านั้นแหละ ใช่ไหม แต่ถ้าทำอะไรที่
แล้วคุยด้วยเจตนาอะไร
นอกกรอบของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ก็ต้องโดนนะคะ นะคะ ก็ต้องโดนรับผลของการกระทำของตัวเอง
อืม